สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน สวัสดีน้องไม้ด้วยวันนี้เรามากันสองทุ่มเลย เพื่อที่คิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่เปิดดูอะไรทิ้งเอาไว้อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ก่อนที่จะนอนวันนี้เรามีอาหารสมองมาฝากนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นการพูดคุยกับนักกำหนดอาหารนะคะ ก็จะมาแนะนำอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิด แล้วก็ช่วงเวลาที่กลับมาพักฟื้นเนาะค่อยแบบถึงจะหายแล้วอะแต่ว่าอาจจะยังมีอาการอะไรหลงหลงเหลืออยู่อะค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องไม้นะคะ มาแนะนำว่าเตรียมอาหารยังไงกินยังไงใช่ปะช่วงที่แบบไอมีเสมหะอะไรแบบเนี้ย ควรจะเตรียมอาหารยังไงพลังงานแค่ไหนถึงจะเพียงพออะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะช่วยให้แบบร่างกายแบบฟื้นฟูได้เร็วด้วยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าแล้วทีเนี้ยเราก็จะมีพวกแบบอินโฟกราฟิกเนาะเป็นแผ่นสรุปนะคะว่า ระหว่างป่วยกินยังไงดี ป่วยเสร็จแล้วหลังหายแล้วฟื้นฟูร่างกายกินอะไรดีมีเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ ก็สามารถทักมาขอแอดมินได้เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าที่เราทำอ่ะมันมีคำว่าโควิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราโพสต์ลงไปอ่ะเดี๋ยวนี้ Facebook อ่ะมันจับนะคำว่าฟ้าทลายโจรยังพูดไม่ได้เลยอ่ะ นะคะ ก็อาจจะทักแอดมินมาขอหลังไมค์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดของต้นกล้าฟ้าใสหรือว่าจะหลังไมค์มาทาง Facebook Inbox Facebook มาก็ได้นะคะ เพราะว่าพวกเราก็จะมีทำพวกอินโฟกราฟิกเอาไว้อยู่แล้วว่าสารอาหารนี้อยู่ในอาหารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีสรุปย่อให้นะคะ เป็นแบบแผ่นสรุปจากที่เราพูดคุยในวันนี้ก็ ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ของพวกเรานะคะ ก็อาจารย์ดรกมลชัยสิทธิ์นะคะ อาจารย์เป็นนักกำหนดอาหาร แล้วก็เป็นนักเภสัชวิทยา แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะตำแหน่งอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ อาจารย์เอื้อเฟื้อข้อมูลสำหรับมาทำคอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ โอเค เริ่มกันเลยละกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จบแล้วเราจะมาตอบคำถามให้นะคะ
โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะ ก็อย่างที่พี่ดาวเกริ่นให้ฟังนะคะ วันนี้เราจะมีจริงๆหัวข้อหลักๆสองอย่าง อย่างแรกนะคะ สำหรับใครที่ มีคนใกล้ชิดนะคะ หรือที่กำลังเป็นอยู่นะคะ ติดเชื้อต่างๆ ควรทานอะไรอาหารที่ต้องดูแลนะคะ กับอีกระยะหนึ่งคือเมื่อหลังหายแล้วนะคะ ควรทานอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ
ค่ะ เรา เราจะไม่ได้แบบว่าคุยกันว่าเฮ้ยต้องกินนู่นกินนี่เพื่อที่จะต้านไวรัสนะคะ อันนี้เราพูดถึงอาหารถึงภาวะโภชนาการคือเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเราควรจะเตรียมอาหารยังไงกินอาหารยังไงอะไรอย่างนี้เนาะนอกเหนือจากเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยกินยังไงให้ปลอดภัยเป็นแบบกลางๆให้ฟังแล้วก็คิดว่าจริงๆเอาสามารถเอาไปใช้ได้กับพวกโรคที่แบบ มีเสมหะพวกไอเป็นหวัดโรคติดเชื้อรุนแรงอะไรทั้งหลายได้เหมือนกันสามารถไป
ติดเชื้อ
apply ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะเหมือนเป็นการช่วยเพราะว่าพวกนี้บางทีมันจะมีอาการข้างเคียงต่างๆใช่ไหมคะเราก็ดูว่าอาหารไหนที่มันจะไปช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นได้นะคะอันนี้เริ่มต้นอย่างแรก ก็คือแรกสุดนะคะด้วยด้วยความที่พอเริ่มติดเชื้อใช่ไหมคะก็จะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจอาจจะหายใจยากขึ้นหรือว่ามีไอมีเสมหะนะคะมีอาการถ่ายท้องท้องเสียต่างๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่กันไปทีละสเต็ปอย่างแรกนะคะก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลเลยนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาค่อนข้าง อ่อนแอลงนะคะเนี่ยต้องระวังนะคะก็ถ้ายิ่งเวลาน้ำตาลมันเข้มข้นใช่ไหมคะพอเข้าสู่ทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะดึงน้ำเข้าตัวเองทำให้ยิ่งแห้งเนาะแล้วก็มีอาการระคายเคืองได้นะคะในบริเวณพวกลำคอทางเดินอาหารต่างๆทางเดินหายใจนะคะพวกนี้ก็จะทำให้ยิ่งมีอาการไอต่างๆมากขึ้นน้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแค่พวกน้ำตาลที่เราเติมน้ำตาลทรายต่างๆนะคะอยู่ในพวกขนมเค้กคุกกี้เบเกอรี่อะไรต่างๆพวกเนี้ยค่ะรวมหมายถึงพวกนั้นเหมือนกันนะคะหรือว่าน้ำหวานจัดๆพวกนั้นน้ำอัดลมต่างๆพวกเนี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ช่วงนี้จะต้องลองหลีกเลี่ยงดูนะคะอย่างที่สองเนี่ยพยายามงดพวกของทอดนะคะอะไรก็ตามที่เป็นอาหารทอดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแม้ว่าเป็นพวกที่มันเป็นเหมือนเป็นพืชเนาะแต่ว่าอย่างเช่นเป็นกล้วยหรือเป็นอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าเราเอาไปทอดเวลาที่ไปทอดนะคะคือด้วยความที่มันทอดกับน้ำมันเนาะน้ำมันพวกนี้มันจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการระคายเคืองทางเดินอาหารนะคะมากขึ้นอาการไอก็อาจจะมากขึ้นได้นะคะพวกเนี้ยต้องระวังแล้วก็พวกไขมันนะคะพวกเนี้ยมันบางทีก็ยังไปพวกมีตัวที่ไปกระตุ้นการอักเสบเพิ่มขึ้นอีกได้นะคะเนี่ยต้องระวัง แล้วก็อย่างที่สามนะคะพวกผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนะคะนมบางทีบางคนแม้กระทั่งโยเกิร์ตที่ทำจากนมวัวนะคะบางคนเนี่ยแพ้ด้วยซ้ำนะคะหรือว่า ทำให้ท้องเสียได้เช่นบางคนมีอาการแพ้แลคโตสคือสิ่งที่อยู่ในนมวัวเนี่ยค่ะก็จะทำให้ เรียกว่ามีอาการท้องเสียเพิ่มมากขึ้นได้นะคะแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนลองให้เปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นพวกนมพืชแทนนะคะตอนนี้ถ้าสมมติจะทานดื่มเป็นพวกนมอาจจะเป็นนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์นมข้าวโอ๊ตต่างๆนะคะมีเยอะแยะมากมายเลย ต่อมานะคะถ้าเกิดมีอาการแล้วเราทำยังไงดีทานอะไรดีนะคะถ้าเกิดมีอาการถ่ายเหลวรุนแรงหรือว่าเป็นพวกท้องเสียต่างๆนะคะอาหารทุกอย่างเลยจริงๆแนะนำให้ผ่านความร้อนทั้งหมดนะคะอะไรที่มันเป็นผักสดผลไม้สดๆพวกเนี้ยค่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะพยายามทานอะไรที่ผ่านความร้อนสุกแล้วเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังไม่สุกใช่ไหมคะมันก็มีโอกาสที่ยังมีเชื้ออะไรต่างๆอยู่ในอาหารได้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะทำให้เราอาการมีอาการท้องเสียมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเกิดพวกผักผลไม้สดอะไรต่างๆที่มันมีเส้นใยอาหารสูงหรือว่ามีไฟเบอร์สูงพวกเนี้ยค่ะก็จะทำยิ่งทำให้อาการถ่ายท้องเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะคะพวกเนี้ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะถ้าใครกำลังอยู่ในช่วงที่มีอาการท้องเสีย ข้อที่ห้านะคะ พยายามดื่มน้ำให้มากขึ้น พอเมื่อเราอาการมีอาการท้องเสียต่างๆใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่เราจะสูญเสียน้ำออกไปจากร่างกายมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาการดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะช่วยลดความข้นหนืดของเสมหะต่างๆด้วยนะคะ ข้อที่หกค่ะ อาหารที่เผ็ดจัดๆหรือว่ามีเครื่องเทศเยอะๆนะคะ มีอาการมีฤทธิ์แบบเผ็ดร้อนต่างๆพวกเนี้ยค่ะ ต้องระวังเพราะว่าพวกเนี้ยมันกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้จริงค่ะ แต่ก็อาจจะทำให้เกิดอาการไอหรือว่าสำลักต่างๆระคายคอต่างๆพวกเนี้ยค่ะ ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน และอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือหากอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มีอาการที่เริ่มรู้สึกว่ากลืนลำบาก รู้สึกว่ามีอาการสำลักสำลักบ่อยๆนะคะ พวกเนี้ย อาหารที่เป็นน้ำอะค่ะ อาจจะต้องยกเว้น อาจจะไปทานอะไรที่มีเนื้อสัมผัสข้นแทนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแข็งกัดไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นพวกไข่ตุ๋น เป็นพวกเต้าหู้ เป็นพวกวุ้นนะคะ ที่สามารถกลืนลงไปได้ง่ายหน่อยนะคะ เป็นเหมือนชิ้นคล้ายๆเหมือนเป็นพวกเอ่อชิ้นแต่ว่าลื่นๆหน่อยพวกนี้ค่ะจะดีกว่า ถ้าเกิดเป็นน้ำเลยทีเดียวมันเสี่ยงต่อการสำลักได้มากกว่านะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ส่วนอาหารที่แนะนำนะคะ
ใช่เพราะว่า
ค่ะ
อ่ะ
พี่ดาวเสริมได้เลยค่ะ
เปล่าเขาแบบว่ากำลังแบบคิดว่าคือตอนเหมือนช่วงที่แบบมีอาการเยอะแยะมากมายหลายๆอย่างเนาะสมุนไพรอันนู้นก็ต้องกินอันนี้ก็ต้องกินเออแต่ปรากฏว่ามันไปทำให้แบบสำลัก ซวยเลยเหมือนแบบเข้าไปในทางหลอดลมอะไรอย่างนี้อีกอะโอ้โหเดี๋ยวติดเชื้ออะไรอย่างนี้อีกก็เป็นคำแนะนำที่ดีค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างถ้าเป็นพวกมาดูพวกเรื่องอาหารใช่ไหมคะ เราเราต้องทานอะไรอย่างพวกบางทีฟักทอง ถ้าเราผัดให้มันนิ่มหน่อยไปนึ่งให้มันนิ่มก่อนแล้วมาผัดพวกนี้ค่ะ ใส่ใบโหระพาพวกนี้ก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีพวกในฟักทองเนี่ยด้วยความที่เขามีสีส้มเหลืองพวกนี้เนาะ ก็มีพวกแคโรทีนอยด์ที่เป็นสารพฤกษเคมีที่ดีอยู่แล้วนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยบำรุงปอดเสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่แนะนำไปแล้วนะคะ เป็นพวกเต้าหู้ใช่ไหมคะ เราอาจจะทำเป็นพวกเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วใส่ขิงใส่เห็ดหอมที่นึ่งจนมันนิ่มๆแล้วนะคะ เนี่ยก็จะดีเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ควรเน้นโปรตีนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ที่บอกไปนะคะ หรือว่าเป็นเมื่อกี้อาจจะเป็นมีไข่ตุ๋นนะคะ หรือว่าเป็นพวกถ้าเป็นถั่วก็ต้องต้มนิ่มๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครทานเป็นปลาพวกนี้ค่ะ อาจจะต้องไปนึ่ง ไม่ไม่ใช่การทอดนะคะ ให้มันกลืนง่ายหน่อยเนาะ แล้วก็ลดพวกไขมันนะคะ หลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดง เพราะว่าพวกนี้จะมีไขมันค่อนข้างสูงนะคะ อีกอย่างนึงถ้าเกิด มีโอกาสได้ทานเป็นพวกแกงกะทิ จริงๆเดี๋ยวนี้มันมี option ให้เลือกว่าเป็นกะทิธัญพืชนะคะ พวกนี้เขาจะไม่ได้ทำจากเอ่อเหมือนกะทิทั่วไป เขาก็อาจจะมีส่วนผสมของธัญพืชต่างๆมากกว่านะคะ พวกนี้ไขมันอิ่มตัวจะน้อย แล้วก็พวกพวกนี้ก็จะไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ก็เหมาะสมมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมีการต้องใช้น้ำมันจริงๆ ที่แนะนำนะคะ ให้ใช้ได้ไม่ จะมีหลักๆในสองอย่างหนึ่งคือน้ำมันเมล็ดชานะคะอย่างที่สองคือน้ำมันรำข้าวนะคะถ้าต้องมีการนำไปผัดนำไปทอดอะไรต่างๆเล็กน้อยแต่จริงๆทอดคงยังไม่ได้แนะนำตอนนี้นะคะถ้าสมมติเป็นการนำไปผัดต่างๆนะคะก็อาจจะเหมาะสมกว่า ต่อมานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะที่สำหรับใครที่ตรวจว่าพบตรวจพบเชื้อแต่ว่าหายแล้วนะคะถึงหายหายป่วยแล้วนะคะแต่ว่าในร่างกายบางทีเขาก็ยังมีกระบวนการที่เกิดการอักเสบอยู่เนาะทำให้อ่อนเพลียได้ใช่ไหมคะลิ้นการรับรสต่างๆอาจจะต่างเอ่อจะยังไม่ดีเท่าเดิมสิ่งที่เราต้องทำนะคะคือรับประทานให้ถูกต้องเนี่ยมีอะไรบ้างพอเวลาที่เราต่อมพวกรับรสลิ้นต่างๆจมูกค่ะไม่ค่อยได้กลิ่นมันจะความอยากอาหารมันจะหายไปทำให้บางทีก็เบื่ออาหารไปเลยก็มีค่ะทำให้แบบไม่ค่อยอยากกินอะไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือร่างกายยังต้องการได้รับการดูแลนะคะทั้งระบบภูมิคุ้มกันทางองค์ร่างกายโดยรวมเลยเพราะฉะนั้นอาหารที่ทานนะคะควรเป็นอาหารที่พลังงานสูงอาหารพลังงานสูงในที่นี้หมายถึง อาหารนะคะกินแค่ชิ้นเดียวแต่ว่ามีประโยชน์หลายอย่างจริงๆยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเรากินโดนัทหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะกับอาหารหนึ่งอย่างสมมติว่าเป็นเต้าหู้หนึ่งก้อนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สารอาหารเขาต่างกันมากในโดนัทอาจจะมีแค่เป็นสมมติว่าเป็นน้ำตาลกับเป็นแป้งเป็นหลักใช่ไหมคะ ถ้าในเต้าหู้มีทั้งโปรตีนที่ดีมีพลังงานที่ดีนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆอีกหลายอย่างพวกเนี้ยค่ะ เป็นอาหารที่ให้พลังงานที่ดีกว่าในแบบบางทีสัดส่วนเท่าๆกันนะคะ พลังงานสูงพวกเนี้ยสูงไม่พอยังต้องเพียงพอต่อร่างกายนะคะจริงๆมันจะมีวิธีคำนวณง่ายๆตอนที่ไม้ทำงานอยู่โรงพยาบาลนะคะสมมติว่าใครที่ป่วยเราต้องการ คิดคำนวณพลังงานของตัวเองง่ายๆว่าวันหนึ่งเราต้องการเท่าไหร่ต่อวันนะคะให้เอาน้ำหนักตัวของเราเองนะคะคูณประมาณยี่สิบห้า คูณเลขเลขยี่สิบห้าเลยอะค่ะมันก็จะได้พลังงานแบบเฉลี่ยคร่าวๆนะคะนี่เป็นคร่าวๆเลยว่าเราต้องการประมาณเท่านี้แล้วมันอาจก็ก็จะเพียงพอต่อร่างกายนะคะ ต่อมาก็คือโปรตีนนะคะอย่างโปรตีนเนี่ยก็ควรเป็นโปรตีนที่ดีเหมือนกันก็คือไขมันต่ำหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงใช่ไหมคะแต่ว่า หนึ่งคือเลือกคุณภาพที่ดีแล้วชนิดที่ดีแล้วเช่นเต้าหู้หรือว่าเป็นพวกถั่วต่างๆที่ต้มนิ่มหรือจะเป็นปลาเป็นไข่อันเนี้ยแล้วแต่แต่ละ คนเลยนะคะก็ พวกเนี้ยควรทานเท่าไหร่ต่อวันก็จริงๆปกติเราจะทานอยู่ที่ประมาณถ้าติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะแนะนำเป็นหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะคูณหนึ่งไปอะค่ะน้ำหนักตัวคูณหนึ่งแต่ว่า ถ้าในช่วงเนี้ยค่ะร่างกายเรากำลังต้องการการฟื้นฟูนะคะความต้องการโปรตีนอ่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแนะนำที่ที่อาจารย์กมลแนะนำ หนึ่งจุดสาม กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ก็หมายถึงว่าสมมติว่าคุณหนัก ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็คูณไปด้วยเลข หนึ่งจุดสาม ก็จะได้เท่ากับปริมาณโปรตีนที่ต้องการในช่วงเวลานี้นะคะ อีกอย่างนึงนอกจากหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงไม่พอนะคะ อะไรที่เป็นแปรรูปเรารู้ อยู่ นะคะเกี๊ยมสูงไขมันสูงต่างๆอยู่แล้ว ยิ่งพวกเนี้ยช่วงนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเช่นอะไรบ้าง แปรรูปเช่น เอาไส้กรอกเบคอนกุนเชียงหมูยออะไรที่มันเหมือนแปรรูปมาแล้วอะค่ะ พวกเนี้ยช่วงนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน เพราะพวกนี้ก็กระตุ้นการอักเสบได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันไหนว่าไม่ว่าจะเป็นไขมันที่สูงเนาะในตัวเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็พวกโซเดียมต่างๆนะคะ อีกอย่างนึงนะคะ การดื่มนมเมื่อกี้ลองไม่ได้เกริ่นไปแล้วนิดนึงนะคะ ว่าไม่แนะนำให้ดื่มนมวัว แต่ว่าลองเปลี่ยนมาเป็นพวกนมพืชนะคะ มี option เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์ต่างๆ ลองเลือกผลิตภัณฑ์ที่เขาเขียนว่าน้ำตาล พวกโย พวกนี้ยังไงก็ทั้ง นม ต่อมานะคะ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงจริงๆคล้ายๆกันก็คือหลักๆเนี่ยของทอดคือเพราะด้วยความที่เป็นไขมันเนี่ยแหละค่ะ ไขมันอิ่มตัวต่างๆสูงพวกนี้จะทำให้เกิดอาการอักเสบต่างๆได้ง่าย พวกนี้ก็ยังต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ การใช้น้ำมันเมื่อกี้แนะนำไปแล้วเนาะ เป็นน้ำมันเมล็ดชา น้ำมันรำข้าวต่างๆนะคะ แล้วก็เน้นผักต่างๆ แต่ในที่เนี้ยค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดใครอยู่ อันเนี้ยถ้าเกิดใครอยู่ในช่วงระหว่างที่ติดเชื้อจริงๆนะคะ ช่วงนั้นนะคะ อาจจะ ต้องทุก อย่างผ่านทั้งหมดนะคะ ช่วงนี้จริงๆก็ยังแนะนำให้ผ่านความร้อนนะคะ สุก จะดีกว่า แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเนาะ แต่ว่าเน้นทานผักให้หลากหลายสีนะคะ เพราะว่าผักแต่ละสีเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะคะ เช่นสีกลุ่มสี แดงก็จะเป็นประโยชน์อย่างนึง กลุ่มสีส้มเหลืองอย่างนึง สีเขียวอย่างนึงนะคะ สีม่วงอีก อย่างนึง อีพวกประมาณน้ำตาลหน่อยๆ อย่างเช่นพวกเห็ดต่างๆ พวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเลยย้ำกันประจำเลยนะคะ ว่าพยายาม eat the rainbow ก็คือเหมือนกินผักให้เหมือนเป็นสีสายรุ้งเลยนะคะ ก็จะได้ประโยชน์ครบถ้วนมากที่สุด โดยเฉพาะเนี่ยค่ะ เขาจะบอกเลยว่าพวกแครอทฟักทองตำลึงพวกนี้ค่ะ ก็จะมีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ พวกเนี้ยมีส่วนช่วยเรื่องของปอดนะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆ ผักไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จริงๆมีประโยชน์มากก็คือพวกดอกแครนะคะ พวกนี้บางทีอาจจะอยู่ในแกงส้มบ้างนะคะ แกงส้มดอกแครหรือจริงๆมีอีกหลายเมนูที่นำไปทำได้นะคะ พวกนี้ก็มีฤทธิ์ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกธัญพืชที่แนะนำให้ทานนะคะ เช่นเมล็ดฟักทองนะคะ หรือว่าพวกถั่วเปลือกแข็งเช่นพวกอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์พวกนี้นะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้นอกจากมีพวกสังกะสีมีซีลีเนียมต่างๆแล้วนะคะ ที่ช่วยเรื่องเสริมการการเสริมของภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังมีส่วนในช่วยของส่วนช่วยในการลดการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวหน้านี้ให้พี่ดาวช่วยอธิบายอย่างละเอียดอีกทีดีกว่า
โอเค
มีสารอาหารหลายอย่างเลยค่ะ พี่ดาวที่มีบทบาทต่อเรื่องโควิดเนาะ แล้วก็มีงานวิจัยออกมาด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ละ เมื่อกี้ก็คือว่าแนะนำนะคะที่ทั้งระหว่างป่วยอยู่กับช่วงที่หลังป่วยอะค่ะ ก็ wrap up อีกทีหนึ่งคือว่าโรคติดเชื้อมันก็เป็นติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้า receptor ตัวรับของเชื้อมันอยู่ที่ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็มีอยู่ที่ระบบทางเดินอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการมันมีได้ตั้งแต่ทางเดินหายใจไปจนถึงทางเดินอาหารเลย ก็คือตั้งแต่ น้ำมูกไอไปจนถ่ายท้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่แนะนำในช่วงระยะเวลาต่างๆ เราก็ต้องดูประกอบกับอาการนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการ ไอ มีน้ำมูก มีเสมหะอะไรพวกนี้ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ต้องระวังอาหารที่จะทำให้เราสำลักเนาะ แล้วก็ระวังอะไรที่จะทำให้เสมหะข้นเหนียว แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือต้องลดการอักเสบ เพราะว่าเมื่อเกิดไอ้เจ้าเชื้อโควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หรือว่าไม่ว่าโรคติดเชื้ออะไรค่ะ แต่ว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเละเทะเลยอ่ะ อักเสบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกสารต้านอักเสบที่เราได้ร่างกายสร้างนะคะ หรือว่าที่ได้มา มันจะไม่พอในการที่จะไปลดการอักเสบทั่วร่างกายของเรานะคะ ในระบบต่างๆนะคะ มันก็อวัยวะต่างๆ เราก็อาจจะพัง แต่ถ้าเกิดว่าเราจัดการกับอาหารได้ คือเราไม่พยายามที่จะไปเพิ่มอนุมูลอิสระเข้ามา แล้วเราเพิ่มอาหารที่มันจะไปช่วยในเรื่องของการอักเสบได้นะคะ ก็จะทำให้เราร่างกายเราฟื้นฟูได้ดีขึ้น อันนี้ก็คือหลักการคิดในการทานนะคะ ก็แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆ ที่คิดว่าจะทานเสริมภูมิคุ้มกันก็ทานได้นะคะ แต่ก็ให้ระวังเหมือนอย่างที่น้องไมค์บอกมาว่าถ้าเรามีไอมีสำลักอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังพวกอาหารที่มีรสเผ็ดหรือว่ากระตุ้นให้เกิดอาการสำลักได้นะคะ ก็หลีกเลี่ยงของทอดของมัน หลีกเลี่ยงน้ำตาลนะคะ แล้วก็ถ้าท้องเสียถ่ายท้องก็ให้ กินพวกไฟเบอร์ที่ผ่านความร้อนเนาะ ก็สุกให้มันสุกหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าพลังงานจะต้องเพียงพอ แล้วก็เป็นพลังงานที่มีคุณภาพในที่นี้คือทุกอย่างนะคะ ให้พลังงานไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกให้พอให้ให้พอนะคะ ก็แนะนำให้เลือกเน้นที่โปรตีนเนาะ ให้โปรตีนเพียงพอว่าโปรตีนเนี่ยไปช่วยเสริมสร้างแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็โปรตีนที่มีคุณภาพเราก็คงเลือกได้กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เลือกแบบที่ ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นกินเนื้อสัตว์อยู่ก็ระวังพวกเนื้อแดงของเราเขาก็จะมาพร้อมกับไขมัน ซึ่งของมันก็ไปกระตุ้นการอักเสบได้อีกนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าพวกสรุปต่างๆที่เกี่ยวเรื่องเกี่ยวเนื่องกับวิตามินอ่ะใครอยากจะกินอาหารเสริมกินวิตามินโอเค แต่อย่าลืมว่าดูแลสารอาหารตัวเองให้เพียงพอก่อนเนาะตอนนี้เราพูดถึงวิตามินที่มีผลในเรื่องของโควิดนะคะ จาก reference ของ Journal of Clinical Medicine ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขามีเรื่องของว่าถ้าจะช่วยป้องกันการติดเชื้อของทางเดินหายใจก็ที่มีบทบาทก็ได้แก่วิตามิน A C D แล้วก็ N-acetylcysteine นะคะ แล้วก็แคโรทีนอยด์ A C D อันเนี้ยเราคือทุกตัวที่พูดมาอันเนี้ยมันคือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะทั้งนั้นเลยเนาะวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D นี่คือเป็นวิตามินแห่งการต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เมื่อร่างกายเราอ่ะแข็งแรงเขาคือมีการต้านอนุมูลอิสระลดทำให้เหมือนแบบเซลล์มันทำงานได้เป็นปกติร่างกายแข็งแรงมันก็เลยติดเชื้อยากหน่อยอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยป้องกันได้นะคะแล้วก็ กลุ่มพวกแคโรทีนอยด์นะคะมันก็เป็นพวกกลุ่มวิตามิน A นั่นเองนะเข้าไปแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A เนี้ยหรือพวกแคโรทีนอยด์เนี่ยนะคะก็มีบทบาทกับ เกี่ยวกับการฟื้นฟูปอดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเข้ามามีบทบาทในอาหารสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะคะเราก็จะแนะนำให้ทานพวกผักที่มีพวกวิตามิน A สูงๆมีเบต้าแคโรทีนสูงๆอย่างเช่นที่น้องไม้แนะนำอาหารเมนูแนะนำก็จะเป็นพวกผัดฟักทองอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมเราก็เวลาฉีดวัคซีนเราจะกลัวเรื่องลิ่มเลือดเนาะเออซึ่งสิ่งที่จะมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องพวกลิ่มเลือดนะคะก็จะเป็นพวกไขมันเนาะแล้วก็ถ้าจะช่วยเรื่องแบบ เอ่อมันก็จะมีกลุ่มไขมันบางอย่างเนาะที่มันจะช่วยลดในเรื่องของลิ่มเลือดตรงนี้อันนี้ก็ คงไม่เกี่ยวกับอาหารโควิดที่เราจะพูดวันนี้ก็ข้ามไปก่อนเนาะต่อมาอันนี้สำคัญมากก็คือลดกลุ่มลดการอักเสบเพราะว่าเชื้อโรคทำให้เกิดการอักเสบการที่ภูมิคุ้มกันไปทำงานต่อต้านเชื้อโรคมันก็ทำให้เกิดการอักเสบมากมายที่เรียกว่าต่อมาแบบเรียกว่า cytokine storm อะไรพวกนั้นนะคะที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ เอ่อตัวที่มีผลในเรื่องลดการอักเสบจ๋าๆเลยที่เราได้ยินบ่อยก็จะเป็นขมิ้นชันซึ่งเขามีสารที่เรียกว่าเคอร์คูมินนะคะอันนี้ช่วยต้านการอักเสบได้ดีมากนะคะแล้วก็มีวิธีแนะนำให้การทานขมิ้นชันให้ได้เคอร์คูมินเยอะๆนะคะก็คือว่า ช่วยเอ่อตัวเขาจะละลายได้ดีในไขมันนะคะแล้วก็มันจะมีสารในพริกไทยนะคะมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมนะคะก็ต้นกล้าฟ้าใสก็มีนมขมิ้นนะคะที่คิดมาให้แล้วนะคะก็เป็นการเอาขมิ้นไปผสมในผสมกับพริกไทยแล้วก็ใส่ลงไปในนมถั่วเหลืองนะคะก็สามารถลงไปประยุกต์ทานกันได้ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ วิตามินที่ลดการอักเสบอีกก็เป็นพวกกลุ่มต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละค่ะก็จะเป็นพวกวิตามิน E วิตามิน C นะคะอันนี้ก็สามารถได้จากอาหารถ้าเกิดว่าเราทานได้เพียงพอเนาะอาหารผลไม้นะคะวิตามิน E ก็จะอยู่ในพวกธัญพืชด้วยนะคะแล้วก็ซีลีเนียมค่ะอันนี้จะเป็นแร่ธาตุที่สำคัญถึงเราจะต้องการน้อยในแต่ละวันนะคะแต่เราจำเป็นที่ต้องใช้มันในขบวนการออกซิเดชันทั้งหลายนะคะจำเป็นมากนะคะแต่เราก็สามารถกินได้จากธัญพืชนะคะก็จะมีอันนี้เดี๋ยวเรามีอินโฟกราฟิกแจกให้นะคะว่า อ่าอาหารอะไรที่มีปริมาณซีลีเนียมบ้างนะคะแล้วก็มีปริมาณเท่าไหร่ในหนึ่งวันเราต้องการปริมาณซีลีเนียมเท่าไหร่ต่อวันนะคะเราจะได้ไปหาอาหารเหล่านั้นทานได้นะคะต่อมาก็โอเมก้าสามนะคะได้ยินบ่อยมากนะคะโอเมก้าสามก็มีบทบาทนะคะในการต้านการอักเสบแล้วก็ถ้าเกิดว่าในเรื่องของที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานด้วยค่ะก็จะต้องดูสัดส่วนเนาะมันจะมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นะคะโอเมก้าสามมันคือรวมสองตัวนี้มักจะอยู่ด้วยกันเนี่ยให้ดูสัดส่วนว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะคะปริมาณที่แนะนำมันต้อง เอ่อ อี พี เอ สูงๆนะคะปริมาณห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะก็จะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด่นในเรื่องฝั่ง ดี เอช เอ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองเนาะ ต่อมานะคะที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันนะคะอันนี้ก็ได้แก่วิตามิน E เหล็กสังกะสีวิตามิน D วิตามิน A แล้วก็โอเมก้าสามเนาะมันก็จะได้ยินซ้ำๆอะไรแบบเนี้ยทั้งหลายอะค่ะก็มันก็จะเป็นพวกวิตามินแห่งการใช้ต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสมุนไพรนะคะก็จะเป็นพวกที่เขาอะมีค่า antioxidation สูงๆทั้งนั้นเลยนะคะก็เอามาใช้ในขบวนการภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ขบวนการต้านการอักเสบนั่นเองนะคะ โอเคหวังว่าวันนี้คงจะได้ประโยชน์เนาะในการเตรียมอาหาร ว่าจะเตรียมยังไงดีเนาะแล้วก็ถ้าอยากจะทานวิตามินจะเริ่มต้นยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะคะตอนนี้ อ่าเนี่ยนะคะก็จะเป็นอินโฟกราฟิกสรุปที่พวกเรา คุยกันมามาตั้งแต่ต้นนะคะว่าตอนที่ป่วย กินยังไงดีตอนหลังป่วยกินยังไงดีนะคะอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กมลชัยสิทธิ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ปั่น <laughs> คิดว่าพอโอเค
<chuckles>
มีคำถามอะไรถามได้นะคะแล้วก็พวกเอ่อ จริงๆเอาไปประยุกต์ใช้กับพวกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม
ใช่ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมีวันนี้มีคนเข้ามาดูนะคะก็เชฟเตยสวัสดีเชฟเตยสวัสดีค่ะคุณ ลูกคนเล็กคุณสุการดานะคะคุณพี่เอื้อยนะคะอยู่ชลบุรีฟังจากชลบุรีคุณรสุบลสวัสดีค่ะพี่ทรายค่ะประจำสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเราตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะโพสต์เอ่อลงอินโฟกราฟิกสรุปให้นะคะสองแผ่นนี้นะคะให้อีกทีหนึ่งนะคะเป็นอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวลงให้อีกทีแล้วก็สรุปให้ ประชาสัมพันธ์นะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะจะเป็นไลฟ์ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลใช่ปะ เอออันนี้ก็จะมาคุย
ใช่
นักกำหนดอาหารนะคะ เป็นคิวของโนรินะ ตรงนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องการทานอาหารที่เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลนะคะ มีอาหารลดคอเลสเตอรอลด้วยหรอ หรือว่าการเลือกใช้น้ำมันนะคะ ใช้ยังไงดีน้ำมันในครัวเรือนเยอะแยะมากมายหลายแบบนะคะ ใช้น้ำมันแบบไหนดี กินอะไรช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ไหม หรือกินอะไรแล้วมันทำให้คอเลสเตอรอลเกิดขึ้น คอเลสเตอรอลมันแย่ยังไงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ตอน เก้าโมงเช้านะคะ เป็นต้นไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าอยากฟังความอยากฟังเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าอยากทุกจะประมาณในอาทิตย์ละครั้งค่ะ เราก็จะพาน้องนักกำหนดอาหารนะคะ มาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยตอบคำถามนะคะ บางทีก็ฝากคำถามไว้หลังไมค์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะหาเวลามาตอบให้นะคะ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ให้ความรู้ประจำสัปดาห์นะคะ เป็นประจำของต้นกล้าฟ้าใสค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ